วัดโพธิ์ทอง เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่บริเวณที่คลองลัดขี้เหล็กตัดกับคลองเจ้าคุณในแขวงบางมดเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร วัดโพธิ์ทองตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองสี่ห้าศูนย์ เดิมชื่อวัดทุ่ง ไม่ทราบผู้สร้างว่าเป็นใคร แต่สันนิษฐานว่าตระกูลบุญนาคเป็นผู้สร้าง เพราะตระกูลนี้มีสวนและที่นาอยู่บริเวณนี้ และให้ชาวเขมรที่อพยพมาทำไร่ทำนาบริเวณคลองเจ้าคุณ ต่อมาคลองนี้เรียกว่าคลองเขมร ที่ตั้งวัดอยู่ปลายสุดของสวน และนาที่เขมรทำอยู่ เดิมอุโบสถทำด้วยไม้ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวัด แต่ไม่ปรากฏว่าสร้างอุโบสถเมื่อใด
แล้วก็มีร้านฝรั่งอร่อยมากนะครับ
คาดว่าอุโบสถหลังนี้ได้ถูกยกเลิกไปหลังผูกพัทธสีมา อุโบสถหลังใหม่เมื่อปี พศสองสี่ห้าศูนย์
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับ
ต่อมาในปี พศสองห้าศูนย์เจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดโพธิ์ทอง ด้วยเหตุผลที่ว่าบริเวณคลองบางมะแก้ว มีวัดโพแก้วอยู่ทางต้นคลอง จึงตั้งชื่อวัดโพธิ์ทองควบคู่กันไป วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองห้าหนึ่งสาม อุโบสถหลังใหม่สร้างแทนหลังเดิมเมื่อ พศสองห้าหนึ่งห้า บูรณะซ่อมแซมเมื่อ พศสองห้าสี่สาม